สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่เกม dragon ball Z Dokkan Battle กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งนี่ก็เป็นอัปเดตอีเวนต์ใหม่นะครับผมนั่นคืออีเวนต์ฮาโลวีนเนาะก็มี mission ให้เราทำเยอะเลย แล้วก็ mission ของฮาโลวีนมี mission คือแบบ mission เวจิโตะอีกต่างหากเวจิโตะ LR ฟรีด่านปกตินี่แหละ คือถ้าใครยังไม่มีก็ไปฟาร์มได้นะครับผมเพราะว่า เขาเก่งมากหลังจาก EZA แล้ว ซึ่งผมก็กำลังฟาร์มเพชรฟ้าอยู่นะครับผมซึ่งเพชรฟ้าเนี่ยเป็นเพชรใหม่นะครับซึ่งหาได้จาก stage 28 เนาะ ซึ่งถ้าใครเป็นมือใหม่ก็รีบๆเล่นไปถึง stage นั้นแล้วกัน จะได้รีบทำ EZA ของ Vegito LR นะครับผมเพราะว่ามันคุ้มมากของฟรีและของดีด้วยนะครับผม ก็เป็นอันนี้เลยนะครับเป็น quest นี้ก็คือทำแล้วได้เพชรเนาะแล้วก็ quest นี้ทำแล้วได้ปู่เพิ่ม super attack ให้เวจิโตะได้ปู่เพิ่มเคลียร์ด่าน quest ปกติได้ Incredible Gem สีเขียวเพิ่มอีกต่างหาก แล้วก็มี quest นี้นะครับผมเคลียร์ quest stage เพิ่มก็ได้เพชรอีกนะครับ คือ คุ้มค่ามากนะครับที่จะทำ ก็อย่าลืมไปทำกันด้วยนะครับผมเพราะว่า quest พวกนี้เนี่ยคือได้เพชรเยอะมากนะครับ และในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเปิดกาชากันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งตู้ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยเป็นตู้ของฮาโลวีนนั่นเอง ถ้าใครอยากข้ามข้ามเลยตู้นี้แนะนำเลยเพราะว่าตู้นี้เนี่ยไม่ควรเปิดอย่างยิ่ง แต่ผมจะมาเปิดเพราะว่ามันมี discount นะครับผมเห็นปะจาก50เพชรในการเปิดกาชาเหลือแค่40เพชรอะคือผมก็ซื้อแล้วนะเอาจริงลดราคา10เม็ดผมก็เอาแล้วนะเอาจริงๆอะ ซึ่งตัวนี้มีตัวละครอย่างเวจิต้านะครับผมซึ่งโคตรดี leader 200%ด้วย ผมอยากได้เขามาก มีโกคู leader 200%อีกต่างหาก มีเซล leader 200%นะครับผม โกสามอ่ะบูเด็กนะครับ มีเคลคาลิฟรามีวีเดล อ่ะตัวละครที่อยากได้ในตู้นี้นะสำหรับผมนะครับผมเอาวีเดลละหนึ่งวีเดลเนี่ยอยากได้มากเพราะว่าเป็น lead ปัปปี้โกเนาะซึ่งเก่งมาก แล้วก็มาจินเวจิต้านี่ก็อยากได้แค่2ตัวเนี่ยในตู้นี้นะครับผม ถ้าเปิดแล้วได้เลยนี่คือจะคุ้มโคตรๆกับเพชร 40 เม็ดที่ผมเสียไปนะ แล้วผมบอกเลยนะว่าตู้หลังจากนี้เนี่ยจะเป็นตู้ของช่วง part คริสต์มาสคริสต์มาสเสร็จปุ๊บเดี๋ยวก็จะถึง part ปีใหม่แล้ว ผมก็ต้องมานั่งเก็บเพชรเพื่อเปิดตู้กาชาปีใหม่อีก ซึ่งตู้ปีใหม่เนี่ยแม่งการันตี LR ไง ซึ่งโคตรจะคุ้มในการเปิดเลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็น่าจะดองเพชรยาวๆแหละ น่าจะถึงเวลาดองเพชรแล้วนะ ก่อนถึงปีใหม่ประมาณอีก2เดือนข้างหน้านะครับผม โอเคมาเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผม multi เดียวนะครับผมในคลิปนี้ อ่ะป้าย ตู้ฮาโลวีน ดูซิจะได้อะไรเอ่ย โอ้โห ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว <laughs> เอ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบเกือบเกือบเอ้ยยังได้อยู่ เป็นนึกว่าเกลือว่ะเฮ้ยยังได้ว่ะ มันยังมีของ มันยังมีของ แต่ตัวอะไรวะ ใช่มันมีของใช่ แต่ตัวอะไรนั่นคือปัญหาไม่รู้เลย แอนิเมชันคือไม่รู้เลยแล้วไม่การันตีไหมเนี่ย โอเคโก3นะครับท่านผู้ชมยังได้อยู่โก3ก็เก่งนะแล้วการันตีตัวอะไร วีเดียวโอ้ คุ้มว่ะ เฮ้ยถึงคลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆแต่ผมคุ้มแล้วนะเนี่ยเอาจริงๆโดนคังเฟส2ตัวเลยอะได้วีเดียวด้วยอะ ลีดป๊อปปี้โกผมจะได้มี leader ดีๆจักรพรรดิสักทีนะครับผมแล้วก็เป็น leader ของ Defense of Justice อีกต่างหากนะซึ่งโคตรจะดีเลย มีเหรียญมาแล้วอย่าไปฟาร์มมีปุ๋ยเปล่าวะ มีปุ๋ยป่ะวีเดียว ผมจำไม่ได้นะว่ามีปุ๋ยหรือเปล่าเดี๋ยวเช็คก่อนนะครับผม วีเดียวเอ๋ย มีปุ๋ยเหรอไม่ใช่นี่ตูเปิดกระชาปะเนี่ย อ๋อใช่ปุ๋ยมีโอเค โอ้ชิลแล้วงานเนี้ยงานนี้สบายไม่ต้องเสียปู่เลย ปู่ไม่เปลืองนะครับงานนี้เก็บปู่ไว้ปู่แบบเดี๋ยวค่อยใช้งานอื่น มีปุ๋ยให้ฟาร์มอย่างนี้ค่อยโล่งใจหน่อยนะครับผม ว่ะดีว่ะ ได้วิดีโอตามที่หวังไว้ว่ะคลิปนี้ไม่เกลือนะเนี่ยแค่มาติดเดียวก็คุ้มค่าที่จะเปิดแล้วนะ อ่ะเดี๋ยวไปฟาร์มปุ๋ยก่อนแล้วก็เปิดเส้นทางโกคู3นะครับผม แล้วก็ตอนนี้ผมกำลังทำ Metal Freezer อยู่นะครับผมอ๋อแล้วก็ใช่ท่านผู้ชมบอกว่าให้ผมกด on อันนี้แล้วจะหาง่ายขึ้นก็จริงว่ะ <laughs> ก็จริงอันนี้ผมเพิ่งรู้นะว่ามันทำอย่างนี้ได้ด้วยอ่ะอันนี้คือความรู้ใหม่เลยนะครับผม อ่ะไปกดขวาล่าง โก3เนี่ยมันต้องใช้อะไรวะ Additional หรือ Critical <laughs> เอาอะไรดี เอาคีหรือแอนดี้ดี แอนดี้นำไหมเพราะว่าร่างแรกเนี่ยมันมี Critical High Chance ที่จะเป็น Critical อยู่แล้วไง ซึ่งร่าง2มันมี High Chance Critical บอกว่า มีโอกาสคี High Chance เมื่อผ่านไป7 turn แล้วก็มีเอาอันดีแล้วกันอ่ะไหนๆก็มีโอกาสคีแล้วเอาอันดีนำเลยแล้วกันนะครับผม จะได้ตีบ่อยๆเนาะตีบ่อยๆ stack Attack Defense มาเพิ่ม ส่วน Equipment ผมมีเปล่าวะ Equip มี Equip Evade มีAttack ไป เดี๋ยวโก3ขาดอีกตัวหนึ่งอ่ะก็จะเก่งละ โอ้มีคี5เลยเหรอ ผมมีคี5เลยเหรอเฮ้ย ว่ะน่าใส่นะแต่ก็มีเมื่อกี้ก็เห็นอันติ5ด้วยปะ Additional 4อันติ4คี5ก็มีคี4ก็มีเอ้ย ของดีก็มีเยอะนะเนี่ย equipment ของผมนะ โอเคนะครับคุณผู้ชมคลิปนี้ผมก็รู้สึกว่าคุ้มค่านะก็จะมีของให้ฟาร์มเพียบเลยหลังจากนี้ ก็ต้องไปนั่งฟาร์มกันอีกแล้วนะครับ อ๋อใช่แล้วก็เหรียญแดง แลกอะไรดี <laughs> มีแค่แลกนะครับเหรียญแดงตอนนี้ คือหรือเก็บไว้ LR ดีวะ คือเก็บไว้แลก LR ไอ้นั่นน่ะไอFinal Form Cooler ใช่ ผมคิดว่า Final Form Cooler เนี่ยน่าจะลงตู้เหรียญแดงนะครับผม ดังนั้นก็เก็บเหรียญไว้แลกเขาก็ได้ เพราะว่าผมอยากได้เขามาเป็น Leader Terrify of Conqueror นะครับผม แล้วก็เวจิต้าเดี๋ยวค่อยแลกแล้วกัน อาจจะเปิดได้ในอนาคตใครจะไปรู้นะ แต่ไอ LR ของ Full Power Cooler เนี่ยก็ เอ้ย Final Form Cooler ก็อาจจะเปิดยากหน่อย ก็น่าจะเอาเหรียญแดงแรกนี่แหละ ก็นี่แหละเป้าหมายผมนะครับ เอาเหรียญแดงแลก Final Form Cooler ในอนาคต แล้วเหรียญเหลืองก็ยังไม่รู้ว่าจะแลกตัวอะไรดีก็เก็บไว้ก่อน แล้วก็เหรียญคาร์ดิบาลอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแลกตัวอะไรดี เหรียญฟ้าก็มีแต่แลกปู่เนาะ เดี๋ยวตู้หน้าก็จะเป็นตู้ของอะไรนะแกมมา1แกมมา2ในตู้ใน The Movie เนาะเดี๋ยวก็มาแล้ว แต่ก็ไม่รู้นะว่าจะเปิดดีไหมเพราะว่าเดี๋ยวก็ถึงคริสต์มาสกับปีใหม่แล้วอะ เรื่องอนาคตช่างมันแล้วกัน คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมท่านผู้ชม โอเคนะครับ งั้นสำหรับคลิปนี้เนี่ย ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ